สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมจโรธนภัทรนะครับวันนี้จะพามาดูกิจกรรมการเรียนรู้และก็การเรียนการสอนของโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากกสศ.และคำแนะนำจาก Starfish นะครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับจะพาไปดู2โรงเรียนโรงเรียนแรกนะฮะก็คือโรงเรียนวัดศิลามูลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนคลองบางกระทึกนั่นเองนะครับมาที่โรงเรียนแรกก่อนนะฮะที่นี่เลยครับโรงเรียนวัดศิลามูลครับ กันเจอครูหมูแล้วครับสวัสดีครับครูหมูครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังนั่งเล่นกับน้องอยู่เลยสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
โอเคขออนุญาตคุยกับครูหมูหน่อยนะ
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
โอเคครับครูหมูเชิญทางนี้ครับ
ค่ะ
การเรียนการสอนในโรงเรียนเราเนี่ยก่อนหน้านี้เรามีข้อจำกัดอะไรไงบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของงบประมาณค่ะ ในการที่เราจะจัดทำกิจกรรมอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราค่อนข้างมีจำกัดก็เลยอาจจะจัดกิจกรรมได้ไม่เต็มที่ไม่ทั่วถึง แต่หลังจากที่เราได้รับ การช่วยเหลือจาก Starfish กับกสศค่ะ ก็คือเรามีด้านงบประมาณมากยิ่งขึ้น
แล้วกระบวนการเรียนรู้ที่ทาง Starfish ได้มาแนะนำเนี่ยแนะนำอะไรบ้างอะ
ค่ะก็คือแนะนำเป็นแบบว่าให้ ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ active learning เนาะให้เด็กได้ลงมือทำจริง แล้วก็เน้นไปที่เอากระบวนการ STEAM Design Process อะค่ะเข้ามาใช้ด้วย
ครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะไปดูนะฮะว่าใช้ยังไง
แล้วก็มาออกแบบ ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะ
มีหลายอย่างเลยค่ะของโรงเรียนเราที่นำมาใช้ค่ะ
อ๋อครับ
ในชมรมของเราก็จะเป็นใช้กระบวนการ 5 ขั้นตอนของ STEAM Design Process ค่ะ
ครับผม
มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชมรมนี้ค่ะ ก็คือชมรมของเราเนี่ยเกิดจากความสนใจของนักเรียน แล้วก็พอเขาหาขั้นตอนเสร็จแล้วแล้วติ๊กก็เลยอ่ะไหนขั้นตอนไปดูขั้นตอนมาเสร็จแล้วไหนอยากเห็นนักเรียนจังเลยว่านักเรียนวางแผนยังไง ว่าอยากให้บราวนี่นักเรียนออกมาเป็นแบบไหน อยากเห็นบราวนี่ของพวกคุณที่พวกคุณได้อยากจะออกแบบว่าบราวนี่ของคุณเนี่ยจะมีประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือเข้าขั้นตอนที่ 4 แล้วนะคะคือ
ครับผม
ขั้นตอนในการลงมือทำ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีทค่ะ
น้องพีเป็นไงบ้างมาเรียนวิชานี้ชอบไหม
หนูได้ความรู้จากวิชานี้ไปทำเองที่บ้านด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
คิดจะทำขายไหมฮะ
ค่ะ
ได้ทำขายเองยัง
ยังค่ะ
ยังเดี๋ยวในอนาคตทำขาย นี่เป็นนักธุรกิจสาวในอนาคตบราวนี่น้องพีทโอเคไหม เยี่ยมเดี๋ยวรอกินนะเดี๋ยวเราอุดหนุน
ขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนที่สะท้อนว่าเรานักเรียนเนี่ยได้ทำมาออกมาแล้วผลเป็นอย่างไรบ้าง
นี่หน้าตาอย่างนี้น่ารักมากเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าแอบเห็นว่ามันมีโลโก้ด้วยเหรอครับคุณหมูฮะ
ใช่ค่ะ มีโลโก้นะคะ อันนี้ก็คือเด็กๆเขาออกแบบเอง เขาจะออกแบบโดยใช้โปรแกรม Canva ค่ะ ใช้กระบวนการ STEAM Design Process เหมือนกันในการให้เด็กๆออกแบบ
อุ้ยอยากไปดูการเรียนการสอนออกแบบมั่ง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องเรียนของเราค่ะที่เอาไว้ทำโลโก้ค่ะ
โอ้
แล้วก็เอากระบวนการ STEAM Design Process มาใช้เหมือนเดิมก็คือเราจะมีขั้นการกำหนดปัญหาให้เขาก่อน
แล้วก็ให้เด็กๆคือใช้จินตนาการในการออกแบบไม่มีผิดไม่มี่ถูกเอาโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูฝีมือการออกแบบโลโก้ของน้องๆกันครับ
ใช เนี่ยค่ะก็จะเป็นผลงานของเด็กๆค่ะเขาก็จะออกแบบตามจินตนาการของเขาเลย
โอ้โห โอ้โหสวยมากเลยชื่ออะไรคะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูนชอบมากเลยใช่ไหมวิชาเนี้ย
ชอบมากๆเลยค่ะ
เออชอบอย่างไรบ้างชอบอย่างไรบ้าง
ชอบเล่นคอมค่ะ แล้วก็ชอบออกแบบอยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอ้เก่งกว่าพี่อีกเนี่ยพี่ทำไม่เป็นนะเนี่ยเอาจริงโอ้แล้วแบบนี้คิดว่าจะไปต่อยอดในอนาคตยังไงบ้างอยากเป็นอะไร
ค่ะ อยากเป็นนักออกแบบ
โอ้โหฝีมือขนาดนี้เป็นได้แน่นอน
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่จะพาไปดู
อืม
อยากพาไปดูมากเลย อันนี้เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน
ครับ
Learning Box ค่ะ
โอ้ Learning Box
รู้จัก ไหมคะ Learning Box คืออะไร
กล่องการเรียนรู้
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือแปลตามตัว
<laughs> เป็นกล่องการเรียนรู้ค่ะ ที่ช่วยเด็กๆ ลดความถดถอยของเด็กๆใช่ค่ะ
<laughs> โอ้เยี่ยมเลย
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ไปเลยครับ
กิจกรรม MasterChef น้อยปรุงภาษาสู่อาหารใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะคิดเมนูอาหารที่แปลกใหม่ มันมีกระบวนการอะไรบ้างคือการตั้งคำถามค่ะ นักเรียนทั้งกลุ่มเนี่ยก็จะใช้ระดมความคิดกันเมื่อได้คำถามเนี่ยกระบวนการต่อไปของกระบวนการนะคะก็คือการ image ค่ะคือการจินตนาการ ต่อมาค่ะกระบวนการต่อไปคือการวางแผนค่ะเด็กๆจะต้องวางแผนค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ เราก็จะมีดินน้ำมันค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยปั้นนะคะพวกรูปร่างของอาหารของเรียนค่ะ เป็นการทำจำลองขึ้นมาก่อน
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปานค่ะ
น้องปานเป็นยังไงบ้างมาเรียนแบบนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ
โอ้ย
จากเมื่อก่อนที่นั่งจดจดจดแต่ตอนนี้ได้มาทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
โอ้โหชอบเลยขี้เกียจจดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบลงมือทำ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะแล้วคิดว่าเอาไปต่อยอดยังไง
เราสามารถปั้นให้เหมือนได้ค่ะทำเป็นอาชีพได้
อ๋อเอาไปแบบเอาไปปั้นเป็นของเหมือนของจิ๋วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ดีฝีมือดีด้วยนะนะฮะเป็นอาชีพได้เลยเอออันนี้เคยไปปั้นให้คุณพ่อคุณแม่ดูปะ
เคยค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่บอกว่าสวยมากเลยค่ะ
นี่คุณพ่อคุณแม่ชมถือว่าประสบความสำเร็จ
นักเรียนค่ะทำเสร็จกันทุกกลุ่มค่ะ จะเป็นกระบวนการสุดท้ายอะค่ะ ที่เขาต้องคิดสะท้อนค่ะหรือ reflect อะค่ะ
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องให้นักเรียนเนี่ยเขาออกมา present นำเสนอผลงานตัวเองอะหน้าห้องค่ะ
อ๋อ
ความรู้พวกนี้มันจะฝังกับนักเรียนไป
อืม
ทำให้เขามีโอกาสในชีวิตได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากการเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าเรียนแล้วก็ทิ้งไปแล้วจบไปอันนี้เอาไปต่อยอดเป็นอาชีพอะไรในอนาคตได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับเยี่ยมเลยครับ
หลังจากที่โรงเรียนวัดศิลามูลได้เข้าร่วมโครงการ Starfish และได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนกสศ.ทางโรงเรียนวัดศิลามูลได้มีการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาโรงเรียน ไปอย่างมากมาย ทั้งเรื่องการสอนในรูปแบบการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ STEAM Design Process เข้ามาจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้นทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาเป็นอย่างมากครับ
อยากขอขอบคุณโค้ชนะคะที่เข้ามาช่วยนะคะโรงเรียนในด้านของเทคนิคการสอนมาแนะนำเทคนิคการสอนวิธีการสอนแบบใหม่ๆนะคะแล้วก็ มีปัญหาอะไรเนี่ยคือครูหมูก็ถามโค้ชตลอดเลยค่ะโค้ชก็ให้ความช่วยเหลือได้ดีมากค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครูหมูด้วยนะครับแล้วก็โรงเรียนวัดศิลามูลจังหวัดนครปฐมนะครับที่ให้เรามาดูบรรยากาศการเรียนการสอนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะค่ะ
นี่คือแค่โรงเรียนแรกของวันนี้นะฮะที่จังหวัดนครปฐมนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรงเรียนคลองบางกระทึกกันเลยครับ ปิ่มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับครูปิ่มเป็นครูแกนนำที่จะพามาดูกิจกรรมในวันนี้นะ
ค่ะ
แอบได้ยินเสียงเด็กๆเจี๊ยวจ๊าวมากกำลังเตรียมทำกิจกรรมอยู่เลยใช่ไหมฮะก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะครับเดี๋ยวถามครูปิ่มก่อนว่าที่ผ่านมาโรงเรียนเรามีข้อจำกัดในการเรียนการสอนไงบ้างฮะ
ใช่ ก็ส่วนมากจะจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เด็กจะไม่ค่อยได้ลงมาทำกิจกรรมข้างล่าง
อ๋อก็คือเหมือนสมัยที่เราเรียนกันอยู่ก็คือในห้องเรียนเน้นในห้องเรียนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เน้นในห้องเรียนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อนะฮะแล้วทีนี้ทางกสศแล้วก็ทาง Starfish เข้ามามีส่วน ช่วยเหลือหรือว่าแนะนำยังไงบ้างฮะ
ก็คือทาง Starfish เข้ามาใช่ไหมคะทางโค้ชอย่างเงี้ยก็จะมาแนะนำในรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ครับ
ที่เน้นให้เด็กเกิดทักษะมากที่สุดค่ะ ว่าการสอนต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เด็กเกิดการทักษะแล้วได้เรียนรู้จริงปฏิบัติด้วยตนเองเงี้ยค่ะแก้ปัญหาเอง
อ๋อก็คือ แล้วหลังจากได้ แนะนำมาแล้วจากโค้ชเราเอาไปปรับใช้ยังไงฮะ
ก็คือเราจะมาร่วมกัน PLC ของคุณครูแกนนำก่อนค่ะเพื่อจะนำไปสู่คุณครูทั้งโรงเรียน
ครับ สุดท้ายก็เอาไปใช้กับกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อาจจะเป็นกิจกรรมหลักๆเลยก็เป็นจินตคณิตค่ะ ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลยของ STEAM Design Process
ครับ ซึ่งมีทั้งหมด5ขั้นตอนแล้วก็เอามาใช้ทั้งหมดใน5ขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ ใช้ทั้งหมดเลยค่ะโดยผ่านกิจกรรมแบบเชิงรุกก็คือ Active Learning ค่ะ
แล้วกิจกรรมที่ครูปิ๋มจะพาไปดูวันนี้คืออะไรครับ
กิจกรรมจินตคณิตค่ะการบวกลบเลขด้วยนิ้วมือค่ะ
ก็ที่บอกมาว่ามีการใช้แบบการคิดเลขใช้นิ้วมือแบบนี้10 นิ้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้10นิ้วค่ะ
เร็วๆเลยใช่ไหมฮะ
เร็วๆเลยค่ะ
โอเคน่าสนใจเสียงเจียวจ้าวนี่น่าจะพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พาครูปิ๋มพาไปดูหน่อยไหมฮะโอเคครับไปฮะ
ได้ค่ะ
นี่น้องๆกำลังเตรียมตัวอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรกของ STEAM Design Process นะคะก็คือขั้นตอน Ask คำถามเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ทางผู้สอนนะคะก็จะมีการเชื่อมโยงความรู้ใหม่ กับความรู้เดิมนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้นำเข้าสู่บทเรียน แล้วก็เป็นการละลายพฤติกรรมผู้เรียนด้วย โดยจะเน้นเกมหรือกิจกรรมที่พัฒนามือและสมองให้สัมพันธ์กัน
มือขวาจีบ มือซ้ายแอล 1 2 3 ไป
เซต0ค่ะ7บวก1บวก1ลบ8บวก2บวก1บวก5ลบ6ลบ2บวก1บวก1ลบ3บวก2ตอบเท่าไหร่คะ ชัวร์หรือเปล่า ชัวร์ คำตอบคือ 2ค่ะ
โอเคครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะเกมนี้ชื่อว่าเกมอะไรคะคุณแนน
ชื่อเกม Number Shoot ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ของ STEAM Design Process นั่นก็คือขั้นตอน Imagine นะคะก็จะให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะออกแบบในการที่จะนำวิธีคิด มาใช้ในเกม
อุปกรณ์ในการเล่นนะคะอันนี้อะไรเอ่ย
ไม้ตียุง อ้าวไม่ใช่ ไม้ตีแมงวัน
โอ้ไม้ตีแมงวัน
ไม้ตีแมงวัน
เดี๋ยวเราจะเล่นยังไงกันพอนักเรียนได้อุปกรณ์ปุ๊บเดี๋ยวคุณครูจะบอกเลขนะคะ
โอเค
พอบอกเลขแล้วให้นักเรียนไปหาตัวเลขนั้น พอหาเสร็จ นักเรียนจะวางไม้ไปเลย พอวางเสร็จแล้ววิ่งไปกดกระดิ่ง ใครกดได้ก่อนวางได้ถูกต้องชนะ ตัวเลขแรก เลข8ค่ะ แถวที่1ลุกเลย
เร็ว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 เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย
เลข 8 ค่ะเลข8ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะจำลองให้นักเรียนทดลองการซื้อนักเรียนแค่ซื้อให้ถูกถ้าใครถูกต้องเอาของกลับบ้านไปเลย
ดูเดือดมากแม่ค้ากับลูกค้าทะเลาะกันอยู่ครับคิดตังค์ไม่ตรงกันทุกที ตัวช่วยนะ เอาไหมเอาไหมเครื่องคิดเลขไหมเอาไหม ไปรบกวนไม่รับด้วยไม่รับเครื่องคิดเลข
โอ้ยแม่ค้าฉัน
เอาไหมเครื่องคิดเลขไหม ไม่เอาเอาไหมเครื่องคิดเลขไหม เอาไหม แม่ค้าบอกอย่ามากวนเก็บ เราได้มาแล้วผู้กล้านะฮะผู้กล้าชื่ออะไรบ้างคะ
ฟ้า
น้องฟ้ากับ
ฟ้าค่ะ
น้องฟ้าถามน้องฟ้าก่อนเรียนจินตคณิตกับครูแนนครูแปมเนี่ยวันนี้ได้ประโยชน์อะไรไปบ้างฮะ
ได้ความรู้ค่ะแล้วก็ความสนุกสนานข้อคิดค่ะ
จะเอาไปใช้ยังไง
ใช้ในการค้าขายแล้วก็สอนน้องๆค่ะ
อ๋อไปสอนน้องๆด้วยเหรออยากไปสอนน้องๆชั้นไหนครับ
ค่ะ ทุกชั้นเลยค่ะ
เยี่ยมนี่เป็นตัวแทนได้เลยนะเป็นตัวแทนได้เลยนะครับ น้องว้าล่ะคะ ได้อะไรบ้างครับวันนี้
ได้ความรู้วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็ได้ การ ซื้อของหรือค้าขายอะไร
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นครูค่ะ แล้วก็อยากเอาวิชาจินตคณิตไปสอนเด็กๆด้วยค่ะ
เยี่ยมมาก <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือ feedback และ redesign ของเรา ก็คือหลังจากความรู้สึกที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้สึกที่ชอบ รู้สึกได้เรียนจินตคณิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะนำข้อเสนอแนะหรือข้อปรับปรุงของนักเรียนนะคะมา redesign
การที่เราได้นำ STEAM Design Process เนี่ยนะครับมาใช้ในการเรียนการสอนจินตคณิตแบบนี้นะครับ มันช่วยให้เราสอนได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับแบบเก่าเนี่ย
ค่ะ ก็สำหรับคุณแอนนะคะ ก็เน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้
ครับ
Active ตลอดเวลา ซึ่ง STEAM Design Process ตอบโจทย์ทุกๆ ด้านเลยค่ะ ตั้งแต่การตั้งคำถามให้ผู้เรียนฝึกการคิดนะคะ ว่าผู้เรียนจะมีการออกแบบตลอดจนการออกแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยตัวเอง
ขอบคุณโค้ชนะคะที่ได้ให้ความรู้คำแนะนำต่างๆสำหรับโรงเรียนนะคะ ก็คือถ้ามีอะไรโค้ชก็คือให้คำแนะนำได้ตลอดทุกเวลาสามารถโทรหาโค้ชได้ทุกเวลาเลยค่ะ ก็คือโค้ชให้คำแนะนำมาดีมาก ก็ขอบคุณทางกสศมากนะคะ ที่ว่าช่วยสนับสนุนให้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูแนนและก็ครูปิ่มด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
โรงเรียนคลองบางกระทึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสดีๆ กับโครงการ Starfish โดยสนับสนุนจากกสศและหวังว่าโครงการดีๆ แบบนี้จะเข้ามาสู่โรงเรียนคลองบางกระทึกอีกครั้ง ในครั้งหน้าจึงขอขอบคุณมากค่ะ
โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณครับโรงเรียนวัดศิลามูลแล้วก็โรงเรียนคลองบางกระทึกจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับที่ให้เราได้มาดูกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญเลยครับต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนในการสนับสนุนและก็ให้โอกาสทางการศึกษากับน้องๆแบบนี้นั่นก็คือกสศและก็ Starfish นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะโลธนภัทรขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ